สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยแปดสิบสี่ แล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สองร้อยแปดสิบสี่ กันค่ะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะท่าน อย่างเช่นรายการที่หนึ่ง รายการที่สองนะคะท่านเป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลค่ะมาพร้อมใบประกาศบานใหญ่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นกล้องให้ชมกันค่ะ หรือจะเป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นชุดกรรมการนะคะท่านของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ หรือจะเป็นหมายเลขสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ สนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะคุณท่านท่านใดนะคะ สนใจรายการไหนปิดองค์ไหนทันในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะท่าน หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปค่ะ จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่าน ส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะท่าน วันนี้อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ปิดให้ทันกันค่ะคุณท่าน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณท่านหนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนค่ะ ของหลวงปู่หลิวนะคะ วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะ ประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมนะคะ ท่านใดกำลังมองหานะคะท่านเหรียญเต่าปู่หลิวสวยๆสักหนึ่งองค์นะคะ องค์นี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่าน ท่านใดไว้ย่อมได้ไปครอบครองนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนำใบประกาศออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ สวยงดงามมากค่ะท่านองค์นี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ท่านใดกำลังมองหาสวยๆสักเหรียญนะท่านไว้บูชานะคะท่าน รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นสุขใจค่ะ คุณท่านเห็นตัวหนังสืออักขระไหมคะ ตัวหนังสือชัดเจนเลยนะคะ รุ่นสุขใจค่ะ วัดไร่แตงทองนะคะ ต่อโค้ดนะคะท่าน ต่อโค้ดนะคะ ใบหน้านะคะท่านหลวงปู่หลิวนะคะ ท่านคมชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เหรียญนะคะท่านไม่มีรอยขีดข่วนไม่สึกเลยนะคะ เหรียญสวยค่ะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ องค์นี้ค่ะ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วนะท่านขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ให้ทันกันนะคะ รุ่นสุขใจนะคะ ชื่อรุ่นดีเลยนะคะ ท่านใดได้แบ่งปันไปนะคะ บูชาไปนะคะท่านสุขใจสุขกายเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะท่านพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองนะคะ รายการนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท พร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะท่าน นี่ค่ะ องค์นี้เป็นด้านหลังกรอบรูปนะคะ พระหลวงปู่หลิวนะคะ วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะ ประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมนะคะ ในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะท่าน ได้รับรางวัลนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจแบ่งปันที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สองค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมนะคะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลนะคะ รายการนี้คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะท่านปิดให้ทันกันนะคะ องค์สวยๆแบบนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะคุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านเดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน ในงานนิทรรศการการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะท่านได้รับรางวัลนะคะ พร้อมใบประกาศเลยนะคะ เหรียญยอดนิยมค่ะ มาดูองค์พระไปพร้อมกันเลยนะท่านรายการนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะท่าน เลี่ยมกรอบของท่านไม่ต้องไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ได้ไปนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ หรือท่านใดนะคะที่ต้องการเก็บนะคะ ศึกษาสะสมนะท่านไม่ควรพลาดนะคะ ใบหน้าหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านคมชัดของท่านดวงตาจมูกนะคะ เหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน ปิดให้ทันกันเลยนะคะ มีต่อโค้ดนะคะ หลวงปู่ทิมด้วยนะคะ แบ่งปันที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดนะคะ สนใจสายด่วนโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรเนี่ยหนูจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนะท่าน นี่ค่ะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นตลับเลี่ยมแบบนี้นะท่านมีเป็นรูปพระนะคะ ด้านหลังเป็นลายฉลุแบบนี้งดงามของท่าน หมายเลขสองนะคะ แบ่งปันที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สามค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญสมเด็จณศรีราชานะคะ พิมพ์นั่งพานค่ะ ของพระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เป็นเหรียญปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะ เหรียญนี้ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมๆของท่านยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ให้ทันกันเลยค่ะ เนื้อเปียกทองนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน นี่ค่ะ องค์สวยๆแบบนี้นะคะ ปู่ทิมนั่งพานนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะท่าน สวยงามมากค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันนะคะ ที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทนะคะ ปิดให้ทันกันวันนี้เลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ นี่ค่ะ รายการนี้นะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ ปูทิมนั่งพานนะคะ องค์สวยๆแบบนี้หากันยากค่ะท่าน ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการนี้นะคะท่าน เป็นเหรียญที่ระลึกทำบุญครบหกรอบนะคะ พระครูสมุทรธรรมสุนทรนะคะ หรือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครค่ะท่าน เป็นชุดกรรมการนะคะ เป็นเหรียญปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ หน้าเหรียญหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ หน้ากล่องของท่าน หลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะ แต่ละเหรียญนะคะท่านก็จะเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเลี่ยมที่เก็บผิวนะคะ แล้วก็กันน้ำด้วยนะท่าน นี่ค่ะ คุณท่านไม่ต้องกลัวว่าหน้าจะหน้าเหรียญจะสึกจะอะไรนะคะ เพราะว่าเลี่ยมมาเรียบร้อยค่ะท่าน คุณท่านจะได้รับชุดกรรมการแบบนี้ทั้งหมดสามเหรียญสามเนื้อด้วยกันค่ะ ชุดนี้ท่านใดสนใจนะคะ หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน หน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ เหรียญสวยๆคมๆแบบนี้นะท่าน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวหนูให้ชมกันชัดๆทีละเหรียญกันเลยนะคะ เหรียญพ่อสุดวัดกาหลงนะคะท่าน ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ หลวงพ่อสุดท่านก็จะเด่นเรื่องเสือนะคะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญท่านนะคะท่านสวยเก่าเดิมค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เลี่ยมใสๆกันน้ำแบบนี้เลยนะท่าน เห็นองค์พระท่านชัดเจนนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ หากวันนี้สนใจหลายองค์หลายรายการนะท่านพอลดได้นะคะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ องค์ที่สองนะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะท่านลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยแล้วนะคะ ท่านใดได้ไปปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เก็บได้เก็บนะคะ องค์สวยๆชุดกรรมการแบบนี้นะคะท่าน นานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะ เหรียญที่สามนะคะท่านสวยทั้งสามเหรียญกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ หมายเลขสี่นะคะ ชุดกรรมการหลวงพ่อสุดนะคะ ได้รับทั้งหมดสามเหรียญค่ะ แบ่งปันที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ห้าของท่าน รายการนี้เป็นเหรียญอาร์มพระพรหมนะคะ ของหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะ อยุธยานะท่าน ปีสองห้าสองแปดนะคะ เหรียญอาร์มพระพรหมรายการนี้นะคะ หลวงปู่ดูนะคะท่าน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เหรียญอาร์มนะคะท่านหลวงปู่ดูนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ให้ทันกันนะท่านได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะท่านที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เหรียญอาร์มหลวงปู่ดูนะคะท่านลงยันต์อักขระท่านชัดนะคะ สวยงดงามค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้านะคะ เนื้อชินนะคะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อชินนะคะ เป็นพระกุมเหสวนสองหน้าแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะท่าน พระมเหสวนพิมพ์สองหน้านะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการนี้น้องท่านเป็นเหรียญอาแปะนะคะ วัดศาลเจ้าค่ะ อาแปะท่านก็จะโด่งดังเรื่องค้าขายนะท่านทำมาหากินนะคะ ควรมีเหรียญอาแปะติดไว้นะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมจับขอบของท่านจะเปิดโชว์องค์เนื้อพระให้ให้เห็นกันนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำของท่าน ท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะคะ นี่ค่ะ เหรียญอาแปะนะคะ พร้อมเลี่ยมจับขอบแล้วนั่นขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ จะเห็นว่าใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ทั้งดวงตาทั้งจมูกแล้วท่านเหรียญสวยคมชัดค่ะ ต่อโค้ดนะคะ อักขระไว้ว่าวัดศาลเจ้าของท่านเป็นรุ่นหนึ่งนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญอาแปะลงสีนะคะท่าน ท่านอาจารย์โง่กิมควยค่ะ วัดศาลเจ้าปทุมธานีเป็นรุ่นแรกนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ องค์นี้นะท่านไม่ได้เลี่ยมนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ คุณท่านสามารถนำไปเลี่ยมกันได้นะคะ สวยทั้งสององค์เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ หากท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะท่าน หกร้อยบาทนะคะ ใบหน้าดวงตาท่านคมชัดเลยนะคะ วัดศาลเจ้าค่ะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันสักครู่นะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รุ่นแรกนะคะ อาแปะลงสีนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้ารายการนี้นะคะ มาพร้อมกล่องแดงเลยนะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวตอนนะคะท่านตำรับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะท่าน เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะท่าน เนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ งดงามมากค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกล่องเลยนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ หากท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ ที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่าน แปดร้อยบาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะท่าน หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะคะ ที่มาพร้อมกล่องนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะแปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวหนูนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะหมายเลขเก้านะคะ พร้อมกล่องเลยนะท่าน นี่ค่ะเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะท่านสวยมากๆเลยนะคะเก็บได้เก็บนะคะ แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณท่านดูด้านหลังค่ะดูได้ด้วยตาเปล่ากันได้เลยนะคะจะเห็นรอยจานบนเหรียญชัดๆกันเลยนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะองค์นี้นะคะ แปดร้อยบาทนะคะพร้อมกล่องเลยนะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการนี้นะคะ องค์นี้ เป็นฤาษีลิงดำนะคะท่านพระฤาษีลิงดำนะคะ หลวงพ่อนะคะท่านองค์นี้ค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเพชรเลยนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะท่าน ตัดสินใจไม่ยากเลยนะคะเหรียญสวยคมชัดค่ะ ท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองนะคะให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาหรือทักไลน์มาก่อนนะคะหนูจะดูตามเวลานะท่านพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่านดูใบหน้าท่านคมชัดนะคะดวงตาจมูกนะคะ เหรียญนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้ที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะงดงามมากๆค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะท่านวัดสะพานสูงนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านดูเนื้อองค์พระนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ เหรียญปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญเก่าเดิมเลยนะคะท่าน รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะท่านเนื้อองค์พระท่านสวยค่ะ ท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองนะคะ นี่ค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ แปด ขออภัยด้วยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เนื้อท่านจะเป็นทองแดงนะคะท่านสังเกตนะคะมีรอยจานบนเหรียญด้วยนะคะ เหรียญปู่ไข่รายการนี้ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะท่านองค์สวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นรอยจานนะคะเป็นหลังเรียบค่ะแต่ว่ามีรอยจานนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะท่าน วัดพญาตการามนะคะ ท่านใดสนใจวันนี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะท่านจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เหรียญพ่อกันนะคะท่านเหรียญสวยๆนะคะ นี่ค่ะ เหรียญเก่าเดิมเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดตาไวตาถึงนะท่านย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะ องค์นี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เหรียญพ่อกันนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยค่ะท่านวัดโคสิตารามนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ จะคุณท่านจะดูจะเห็นว่าเป็นเลี่ยมกรอบเก่าเลยนะคะ มาพร้อมสายสิญจน์ของท่าน นี่ค่ะ เหรียญเก่าๆเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมของท่าน เก็บได้เก็บนะคะท่าน หนูแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทได้เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานด้วยนะคะท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ เหรียญนี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการนี้เป็นรูปภาพเก่านะคะ ของหลวงพ่อกวยนะคะ คุณท่าน วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทค่ะ สังเกตนะคะ คุณท่านมีแผ่นทองนะคะ ติดอยู่ด้านหน้ารูปทั้งแผ่นเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังนะคะคุณท่านจะเป็นโคจสีนะคะ โคจสีตาแดงค่ะ ของหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้นะคะท่านแบ่งปันเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบหกค่ะท่าน สิบหก รายการนี้นะคะ ท่านใดสายตะกรุดสายเครื่องรางนะคะ องค์นี้เป็นตะกรุดดอกใหญ่เลยนะท่านเห็นไหมคะ เป็นดอกใหญ่แบบนี้ แล้วก็มีเป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองเดิมนะคะ มาพร้อมเหรียญหลวงปู่สวงค่ะ หลวงพ่อฉุยนะคะท่านขออภัยด้วยนะคะ เหรียญพ่อฉุยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ตะกรุดนะคะ เหรียญพร้อมเหรียญพ่อฉุยนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ หากันยากนะคะ คุณท่านดูนะคะ คราบทองนะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะ สวยมากๆค่ะ รายการนี้นะคะ นี่ค่ะท่านเหรียญพ่อฉุยนะคะ เหรียญเก่าเดิมนะท่าน มาพร้อมตะกรุดเลยนะคะ เหรียญสวยมากๆค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ตะกรุดก็เป็นถักเชือกเก่าเดิมเลยนะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นตะกรุดหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบค่ะท่าน แบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองนะท่าน แผ่นทองนะคะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตะกรุดถักเชือกเดิมเลยค่ะ เหรียญพ่ออีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะท่าน นี่ค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ แบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบแปดนะคะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นท่านท้าวมหาพรหมธาดานะคะท่าน เหรียญนี้นะคะ ท่านใดพอรู้จักหรือสนใจนะคะท่าน องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะ ด้านล่างจะเขียนว่าท่านท้าวเวสมหาพรหมธาดานะคะ เหรียญสวยนะคะท่านหากันได้ยากนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่าน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นเหรียญจักรเพชรค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นกรงจักรนะคะ เหรียญจักรเพชรรายการนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านเลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนของท่านอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะคะ เหรียญนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหรียญปู่หมุนนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบใสนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำแล้วก็เก็บผิวองค์พระด้วยนะคะ สวยมากๆค่ะ รุ่นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะท่าน วัดบ้านจานนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหรียญปู่เอี่ยมหรือเหรียญข้าวหลามตัดนะคะท่าน นี่ค่ะ วัดสะพานสูงนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบใสเห็นองค์พระชัดเจนกันน้ำด้วยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะธรรมขันธ์นะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครปฐมค่ะเหรียญนี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่ค่ะวัดหนองโพนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะเป็นองค์ลงรักปิดทองด้วยนะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปิดตาองค์ลงรักปิดทองนะท่านงดงามมากเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยพระสมเด็จองค์สวยๆแบบนี้ค่ะท่านสักหนึ่งองค์นะคะพระสมเด็จนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาค่ะ ตรงข้างบนอักขระไว้ว่าพระสมเด็จนะคะ นี่ค่ะท่านขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ มวลสารดั้งเดิมของท่านดูผิวพระนะคะเก่าเดิมค่ะ ให้ทันกันนะคะองค์นี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพระสมเด็จองค์นี้นะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วคุณท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรมายกหูได้เลยนะคะสายตรงได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สามค่ะท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะจะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านของท่าน ให้ทันกันนะคะรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ